ตรงนี้เรามาเดินเล่นที่ริมทะเลสาบนะคะ มันจะมีชายหาดเล็กๆให้ แล้วก็มานอนอาบแดดเล่นน้ำได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ ต้องปล่อยมันนะคะ นี่ค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำนิ่งมากเลย เงียบสงบ สวย นั่งปิกนิกริมทะเลสาบค่ะ มีน้ำเล็กๆไหลออกมาจากปลายป่านะคะ มีที่นั่ง ที่นอน แล้วแต่อัธยาศัยนะคะ จะมีเก้าอี้ให้อย่างนี้ บางคนเขาก็จะมาเล่นน้ำเลย แต่เรามาดูเฉยๆ เพราะว่ามันหนาวเล่นไม่ได้นะคะ ดูสิ เป็นชายหาดเล็กๆของทะเลสาบ สวยค่ะ น้ำนิ่งมากเลย น้ำน่าจะเย็นมาก เดี๋ยวลองจับน้ำดูสิ น้ำน่าจะเย็นเจี๊ยบ นี่เป็นลำธารน้อยๆออกมา จับน้ำดูสิ อ้าว โคตรเย็น <laughs> เย็นมากละจ้า เอ้ย สวยค่ะนี่ค่ะ บางคนก็นอนอาบแดดกัน แดดก็จะมามีเป็นพักๆนะช่วงนี้ นี่นะคะ นอกจากจะมีเก้าอี้ให้แล้วนะ เขายังมีที่บาร์บีคิวแบบนี้ไว้ให้นะคะ คือก่อไฟก็ต้องก่อตรงนี้นะคะ ห้ามก่อนอกจากนี้เดี๋ยวจะไฟไหม้นะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลย จ้าเอ๋ เฮ้ยน้องแกะ ว้าว หลายตัวเลย น่ารักจังหนีไปไหนล่ะ อันนั้นเป็นที่นอนนะปะ ข้างล่างอีกตัวนึง หาอะไรกินเหรอ ทำไมหางมันตก <laughs> น่าหนีเฉยเลย มันหนีเฉยเลย
Know when your body feels so tired to get out of bed. You put your heart on a letter to chase it away. Got sad, and it's all because of you. Hey, was gonna give you more time forever.